วันนี้อยู่กับเซลดาวนะคะ แล้วก็ดาวมาพร้อมตัว Legender สองจุดสี่ สีแดงๆคันนี้นะคะ วันนี้ฝนตกมีโอกาสได้มารีวิว แล้วก็เทียบคู่รถกับคันสีขาวแล้วก็สีแดงให้ดูกัน คันสีขาวคันนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะคะ ให้แยกให้ออกนะว่าเป็นรุ่นอะไร สีขาวด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพามาชมนิดนึงนะคะ คันนี้สีแดงคันนี้สีขาว ทั้งสองรุ่นนะคะทั้งสองรุ่นนะคะ แต่งเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport ทับด้วยชุดแต่งวาซูมาเช่นเดียวกัน แต่ความแปลกของเขาคือคันนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด ตัวท็อปเลยเป็นรุ่น จี อาร์ Sport ล้านเก้าแปดเก้า ส่วนคันขวาของเราสีแดงคันนี้นะคะ เป็นรุ่นของตัว Legender สองจุดสี่ ขับสองสีแดงๆคันนี้แต่งชุดแต่ง จี อาร์ Sport เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ จะรุ่นไหนจะ Leader G จะ Legender ดาวก็จัดให้เหมือนตัว จี อาร์ Sport แต่งให้เหมือนตัวท็อปได้ แต่งได้ไม่เหมือนใครต้องจบที่ดาวนะคะ วันนี้ดาวจะมารีวิวในรุ่นของตัว Legender สองจุดสี่ ขับสอง สีแดงราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ต้องขอบคุณคุณอ้อนแล้วก็คุณเกียรติจากจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นเกียรตินะคะนำรถสวยๆคันนี้มาให้ดาวได้รีวิว จริงๆลูกค้ามีเช็คหลายๆที่เหมือนกันแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของดาวด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามในเรื่องของชุดแต่งของที่โชว์รูม ซึ่งของที่โชว์รูมอาจจะเป็นรถแต่งที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีความชอบในรุ่นของชุดแต่งวาซูมาแล้วก็อยากแต่งให้จบจากศูนย์เลยพร้อมขับหล่อๆออกจากโชว์รูมเลยในวันรับรถ เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ลูกค้าต้องการต้องมาอยู่ที่ดาวแน่นอน เพราะว่าดาวจัดแคมเปญให้ลูกค้าได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการแน่นอนนะคะเอาวันนี้เรามาดูกันเลยนี่ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นตัว Legender สองจุดสี่ ขับสอง สีแดงราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน สีขาวเช่นเดียวกันสีดำลดลง สองหมื่น รุ่นนี้มีให้เลือกแค่ สาม สีนะคะ หลังคาดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงเราใส่โลโก้ Fortuner สีเงาเงาคันนี้ของแท้โตโยต้านะคะ ดาวเน้นของแท้เนาะนะคะ แล้วก็ในตัวของตัว Legender คันนี้นะคะ ไฟหน้าก้างปลามาจากโรงงานแล้ว ตัวด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งสติกเกอร์วาซูมาคาดนะคะ ซึ่งวาซูมาจะเป็นตัดแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแดงตัดกันคือสวยมากงานจริงนะคะ ด้านล่างถัดมานะคะครอบไฟตัดหมอก จี อาร์ Sport แบบเคิ้ยวดำนะคะ เซตสีดำนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ชุดกันชนหน้าของตัว จี อาร์ Sport สีดำพร้อมด้วยโลโก้ จี อาร์ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ทับเข้าไปอีกด้วยชุดแต่งวาซูมาซึ่งเป็นชุดแต่งสองชิ้นในคันเดียวกัน ตัวต้นทุนเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างแพงนะคะ ในการติดตั้งแต่ว่าเราติดตั้งในเซตนี้ให้กับลูกค้ากันฟรีๆโดยไม่บวกราคาตัวรถนั้นนะคะ ไม่บวกราคาตัวรถเลย จบที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน นะคะ แล้วก็ตัวนี้โลโก้แก้ว ซึ่งมาจากโรงงานพร้อมระบบ Safety Sense เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการระบบ Safety Sense เนี่ยต้องรุ่น Legender ขึ้นไปครบครันแน่นอน ราคาอาจจะสูงค่ะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบราคากับตัว Leader G Upgrade จี อาร์ หรือว่าตัว V Upgrade จี อาร์ ลองเปรียบเทียบกันได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีงบเพียงพอสามารถวิ่งมาเป็นตัวนี้ได้เลยด้านข้างถัดมานะคะ ตัวนี้คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อเดิมนะคะ ซึ่งจะ match กันกับตัวชุดแต่งวาซูมาที่เป็น ด้านตรงนี้นะคะล้อตัวนี้นะคะด้านข้างลูกค้าใช้ล้อสเปคยี่สิบล้อเดิมนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้ล้อเดิมแล้วพ่นเป็น black chrome หรือว่าทำเป็นสีเทากันหรือต้องการล้อแต่งซิ่งยางสไตล์ all terrain ก็ให้ดาวจัดให้ได้แต่ตัวนี้ลูกค้ายังคงชื่นชอบในล้อสเปคเดิมแต่ว่าอัปเกรดเป็นอย่างอื่นแทนด้านข้างต่อมานะคะลูกค้าอัปเกรดในเรื่องของชุดพับกระจกไฟฟ้าค่ะซึ่งชุดพับกระจกไฟฟ้าตัวนี้นะคะเป็นงานแท้จากโตโยต้านะคะไฟเลี้ยว sequential นะคะซึ่งมีมาตั้งแต่ด้านหน้ากระจกแล้วก็ไฟท้ายในรุ่นของตัวไฟเลี้ยว sequential นะคะแค่ไฟหน้ากับไฟเลี้ยวก็คุ้มแล้วค่ะลูกค้าในรุ่นของ Legender กันสาดแท้โตโยต้าค่ะมือจับนะคะอัปเกรดจากโครเมียมเป็นมือจับดำให้พร้อมสเกิร์ตข้างของเซ็ตชุดแต่งวาซูมาแดงตัดดำนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นสีแดงแต่งวาซูมาดาวมารีวิวให้ดูแล้วจัดได้เลยค่ะที่ชื่นชอบสีแดงนะคะ แล้วก็ภายในตัวนี้นะคะมีการติดตั้งในเรื่องของพรม หก ดี นะคะเป็นลายข้าวหลามตัดสีดำนะคะด้ายแดงแล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องของกล้องบันทึกรถหน้าหลังเป็นของแท้โตโยต้าด้วยนะคะเซตนี้นะคะก็จะอัปเกรดในเรื่องของชุดฟอกอากาศนาโนด้วยนะคะจริงๆตัวรถรุ่นนี้มีในเรื่องของตัวระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วแล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องชุดฟอกอากาศนาโนเข้าไปเพิ่มเติมนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการติดตั้งทดแทนในเรื่องของล้อแม็กที่ลูกค้าใช้ล้อสเปคเดิมนะคะในส่วนของด้านท้ายต่อมาค่ะคล้ายๆเดิมในเรื่องของชุดแต่งก็จะพาลูกค้ามาดูในเรื่องของตัวสีแดงเนาะนี่ค่ะด้านท้ายก็จะใส่โลโก้ จี อาร์ ท้ายนะคะไฟเลี้ยว Sequential เห็นไหมคะสวยนะคะตัวไฟเลี้ยว Sequential ซึ่งลูกค้ามีความต้องการอยากได้ตัวนี้นะคะจัดเต็มได้เลยนะคะโลโก้แก้วอัปเกรดจากโลโก้โครเมียมเป็นโลโก้ท้ายซึ่งเป็นของแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะดาวจัดของดีให้ลูกค้าอยู่แล้วรถหลักล้านเราใส่ของแท้ให้แน่นอนนะคะแล้วก็โลโก้ด้านท้าย Fortuner อันนี้โลโก้คาดเอวท้ายใส่เป็นสีแดงค่ะซึ่งเดิมจะเป็นสีดำเนาะเพื่อให้คุมโทนแดงดำนะคะเพราะว่าลูกค้ามีความชื่นชอบในเรื่องของสีแดงมากนะ Legender ค่ะรุ่นนี้นะคะของแท้จากโรงงานแน่ๆนะคะแล้วก็สครับเพจท้ายในรุ่นของตัวนี้เลือกเป็นตัว โลโก้ จี อาร์ Sport แล้วก็อักษรนูนดำเป็นของตัว Fortuner นะคะส่วนด้านท้ายถัดมานะคะตัวนี้มีระบบ Click Sensor ที่มาจากโรงงานเรียบร้อยพรม หก ดี นะคะยาวมาถึงด้านหลังเลยถ้าในมีความสงสัยว่าพรมถึงไหนถึงนี่เลยนะคะแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีฝาปิดตรงนี้นะคะด้านท้ายนี่ถาดปูท้ายทับอีกทีนึงซึ่งถาดปูท้ายก็แถมแล้วก็มีการคืนพรมเดิมให้กับลูกค้าด้วยตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกรถด้านหลังนะคะบันทึกเหตุการณ์สามสิบสองกิกก็สามารถโหลดในโทรศัพท์นะคะแล้วก็ดูบันทึกเหตุการณ์ได้เลยเมมสามสิบสองกิกถ้าเต็มเขาก็ทับให้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสปอยเลอร์ของตัว GR Sport นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะให้ดูนะ ตัวสีแดงตัวนี้ดำเน้นโทนแดงตัดดำแล้วก็ลืมเลยอัปเกรดในเรื่องของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สวยไหมคะเห็นนะคันนี้สีแดงสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในเรื่องของตัว Legender นะคะ ตัวนี้ชัดมากๆนะคะ ถือว่าชัดที่สุดในเรื่องของตัว โตโยต้าทุกๆรุ่นเลยนะคะ ให้ดูตัวนี้ตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัว Legender สีแดงคันนี้หน้าตาคือคล้ายๆกันหรือว่าใช้คำว่าเหมือนได้เลยค่ะ ถ้าแต่งอีกนิดนึงให้เป็น ตัว จี อาร์ นี่คือเหมือนได้เลย เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ลูกค้าตั้งมาเนี่ยดาวสามารถทำให้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวล้อหรือว่าสปอยเลอร์ จี อาร์ อย่างเงี้ยดาวทำให้ได้หมดเลย สนใจอยากได้งบประมาณในการออกรถนะคะ ดาวแนะนำเริ่มต้นสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กำลังดี เพราะว่ารถราคาแพงผ่อนจะค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าเราสามารถผ่อนยาวได้ เก้าสิบหก งวด เงื่อนไขผ่อนยาว เก้าสิบหก งวดก็คือดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นรถสีแดงๆหล่อๆคันนี้ดอกเบี้ยถูกใจชุดแต่งสวยๆถูกใจ ทักหาดาวได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากได้รถคันสีแดงอยากได้แบบนี้ แต่ว่าอยากเปลี่ยนล้ออยากอะไรก็แจ้งดาวมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดาวลากันกับชุดแต่งสีแดงๆคันนี้กับรถคันแดงๆคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ